ครูบัมสอนรักสุขภาพครับ วันนี้จะพูดถึงโรคกรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนนั้นเป็นผลมาจากกรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารนะครับ ซึ่งกรดเหล่านี้เนี่ยมีความเข้มข้นสูงทำให้เกิดอันตรายต่อหลอดอาหารและเยื่อบุในหลอดอาหารที่มีความบอบบางครับจนกระทั่งทำให้เกิดการอักเสบตามมา โดยปกติแล้วกรดหรือน้ำย่อยจะไม่สามารถขึ้นไปอยู่บน ในหลอดอาหารได้นะครับ ยกเว้นในช่วงที่กลืนอาหารหรือช่วงที่กล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างมีการคลายตัวอย่างผิดปกตินั่นเองนะครับ ถามว่าโรคกรดไหลย้อนอันตรายไหมคำตอบก็คือ ถ้าเป็นกรดไหลย้อนแล้วรีบรักษา หรือทำให้อาการกรดไหลย้อนนั้นหายไปก็จะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดครับ แต่ถ้าหากปล่อยให้กรดไหลย้อนนั้นเป็นอยู่อย่างเนิ่นนานครับ อาจจะทำให้ หลอดอาหารนั้นเกิดการอักเสบเป็นแผลรุนแรงจนตีบหรือเป็นมะเร็งที่หลอดอาหารได้ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดใครประสบปัญหาเรื่องนี้ครับ ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของพอลิตินครับ เป็นสารสกัดนะครับจากธรรมชาติคุณภาพสูงนะครับ ผลิตจาก อณูละอองเกสรดอกไม้ที่มีกระบวนการในการผลิตระดับ nutraceutical นะครับ เป็นสารอาหารบำบัดนะครับพอลิตินนั้นมีจำหน่ายในกว่า ห้าสิบ ประเทศใน หก ทวีปทั่วโลกเลยนะครับ ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ใครที่ประสบปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ ทักข้อความมาปรึกษากันได้